เมื่อวันเปิดเทอมวันแรกเริ่มขึ้น แน่นอนว่านักเรียนจะยังไม่คุ้นเคยกับเพื่อนใหม่ๆ ห้องเรียนใหม่ๆ ส่งผลให้บรรยากาศในห้องเรียนช่วงสัปดาห์แรกค่อนข้างเงียบอึมครึม จึงได้เชิญคุณพฤหัส พหลกุลบุตร ประธานมูลนิธิสื่อชาวบ้าน ผู้เชี่ยวชาญในด้านการจัดค่ายอบรมละลายพฤติกรรมเด็ก มาถ่ายทอดวิธีการที่จะช่วยให้คุณครู สามารถสร้างความคุ้นเคยระหว่างนักเรียนด้วยกันได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนกล้าที่จะถามคำถามแลกเปลี่ยน หรือทำกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน เพื่อเพิ่มทักษะและความรู้ได้อย่างราบรื่นต่อไป
ก็ตอนนี้ก็ดูแลงาน ฝ่ายละครการศึกษานะครับ ก็ดูแลงานการศึกษาของมูลนิธิสื่อชาวบ้านหรือว่ากลุ่มละครมะขามป้อม โดยปกติเวลาที่ทำค่ายเนี่ยเด็กก็จะมาจาก หลากหลายที่เนาะเขาก็อาจจะยังไม่รู้จักกันมาก่อนนะฮะเวลาทำกิจกรรมด้วยกันเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขินกันบ้าง ก็เลยต้องใช้กิจกรรมเหล่านี้เข้าไปเป็นตัวช่วยในการสร้างบรรยากาศ ให้เขารู้สึกผ่อนคลาย บรรยากาศพวกนี้สำคัญมากสำหรับการเรียนรู้นะฮะเพราะว่ามันจะทำให้ เขารู้สึกกล้าที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตัวเขามีกับเพื่อนๆ มนุษย์เราถ้ารู้สึกว่ากลัวหรือว่าร้อนอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่เป็นปกติ ก็จะแบบเรียนรู้ยากอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ไอ้กิจกรรมพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เขารู้สึก ค่อยๆเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรม กล้าที่จะสัมผัสกับเพื่อนหรือว่าพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้
นักเรียนระดับชั้นม.1 เนี่ยอย่างที่รู้กันว่ามาจากหลากหลายโรงเรียน หลายๆคนมาเนี่ยมนุษยสัมพันธ์ดีเลิศเลยก็มีแต่เป็นส่วนน้อย โดยมากมักจะเงียบๆเขินๆเคอะๆเขินๆก็อยากจะได้เทคนิคที่ทำให้นักเรียนเนี่ยทลายกำแพงตรงนี้
เปิดเทอมใหม่ๆเด็กเขายังไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะก็ครูก็อยากที่จะได้เทคนิคใหม่ๆที่จะใช้สำหรับให้เด็กเนี่ยเขามีความคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะคุ้นเคยกับเพื่อนๆแล้วก็คุ้นเคยกับครู
วิธีการที่จะทำให้เด็กได้มีความสนิทสนมกันเร็วขึ้นเพราะว่าในคาบแรกของเด็กเนี่ยบางทีเด็กก็จะไม่รู้จักกันเด็กเพิ่งมาใหม่ก็ยังไม่รู้จักใครก็อยากจะให้เขาได้สนิทกับเพื่อนได้เร็วมากขึ้นครับ
อยากจะได้เทคนิคในการที่จะช่วยให้ เด็กๆเนี่ยเขาได้ สนิทกันเร็วขึ้นหรือว่าเขาได้ เรียนรู้กันอย่าง ไม่ใช่แค่ผิวเผินนะคะ
อยากให้คุณครูแต่ละท่านลองเล่าว่าบรรยากาศของการ สอนวันแรกของการเปิดเทอมอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างจากประสบการณ์ที่แต่ละคนเจอมา
ครับ เปิดเทอมวันแรกนะครับโดยเฉพาะนักเรียนม.1 เนี่ยก็คือรู้กันเป็นน้องใหม่
ฮะ
เพิ่งมาโรงเรียนเป็นวันแรกเลยเป็นรุ่นน้องส่วนใหญ่เนี่ย บรรยากาศในห้องจะค่อนข้างอึมครึมนะครับ
แสดงว่าบรรยากาศวันแรกๆนี้ยังไม่ค่อยวุ่นวาย
อืม
ตื่นเต้นกันอยู่ใช่
ยัง
ใช่ค่ะยังไม่รู้จัก
ไหมอายที่อายอยู่
ครับ
<laughs> ครูวุ่นเป็นไงฮะ
ยัง ไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่
อืม
ก็คล้ายๆกันนะคะเด็กเขาจะตื่นเต้นแต่ว่าที่ใช้วิธีก็คือ เขาเหมือนจะยังไม่ค่อยรู้จักเพื่อนใหม่ มากนักก็จะใช้วิธีว่า ให้แนะนำตัวแต่ว่าจะใช้วิธีการจับกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ จับกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมอะไรในห้องเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เขาเหมือน รู้จักเพื่อนเป็นกลุ่มๆไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเคยให้เด็กอะออกมาแนะนำว่าเอ้ยเราชอบดาราคนไหนหรือชอบนักร้องคนไหนเพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะจับกลุ่มความตามความชอบของเขาได้ถูก
ผมคิดว่าอันนี้อาจจะแล้วแต่มุมมองแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้าเราก้าวข้ามไอ้ความยุ่งยาก ไป ได้ในระยะแรกๆแล้วเราสามารถจัดการระบบ ที่ให้เด็กดูแลกันเองได้ไม่รู้อาจจะช่วยคุณครูได้ระดับหนึ่งหรือเปล่านะครับในระยะยาวต่อไปนะ เดี๋ยวกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของกิจกรรมชื่อว่าสำรวจห้องนะครับลองให้สมมติให้คุณครูทุกคนเป็นเด็กสักม.1 <laughs> นะครับที่เพิ่งมาเจอกับห้องนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบๆเราก็ยังไม่เคยเห็นหน้ายังไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับเดี๋ยวง่ายๆครับมันจะเริ่มจากว่าให้เราลองเดินสำรวจห้องนี้นะครับอย่างเช่นโต๊ะเราอาจจะเคยเห็นมุมนี้มาก่อนแต่ว่าลองมองมุมอื่นใต้โต๊ะหรือว่ายืนบนเก้าอี้มองมันอาจจะเปลี่ยน การรับรู้หรือว่าการมุมมองของเราไป เอาละครับเรียบร้อยนะครับบางคนอาจจะ เห็นภาพใหญ่ๆหรือว่าระยะที่เราเคยมองแบบหนึ่งแต่พอมองใกล้ๆความรู้สึกเราอาจจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะฮะแล้วแต่อันนี้ขอให้เขียนลำดับออกมานะครับเชิญครับ ลองอ่านดูนะครับถ้าลองสังเกตจะเห็นว่า มี การให้รายละเอียดนอกเหนือจากแค่คำกว้างๆว่ากระจกก็กระจกมีกระจกแตกอะไรเงี้ยนะครับภาพบนบอร์ดมีการระบุชัดเจนขึ้น ลายมือเด็กบนกำแพงอะไรเงี้ยขยะที่ใต้โต๊ะเรียนอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วกิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับกิจกรรมง่ายๆเป็นกิจกรรมเปิดจากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะว่า ทำให้เขามีความรู้สึกว่ามีบรรยากาศที่ปลอดภัย
อื
ในการเรียนรู้นะครับซึ่งการสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยเนี่ยมีความสำคัญมาก
ม
กับผู้เรียนนะเพราะว่าอย่างเช่นเวลาที่เราไปในที่อื่นๆเราแปลกที่หรือว่าแปลกหน้าผู้คนด้วย
อืม
มันก็จะทำให้มันไม่เกิดความสงบในจิตใจเพราะว่ามันกังวลมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ดี
ผ่านมาแล้วนะคะ จากการเปิดเทอมมาทั้งหมด 5 วันแล้วนะวันนี้วันที่ 5 วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมสำรวจห้องกันนะโดยที่กิจกรรมนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้สำรวจรอบๆห้องของเรานะคะ ว่าห้องเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงมีอะไรอยู่บ้างมุมไหนที่เราไม่เคยเดินไปเลย นะมีใครอยู่หน้าห้องแล้วเคยเดินไปมุมข้างหลังมีไหมเดินไปไหม ก็จะไม่ค่อยได้เดินไป เพราะฉะนั้นวันนี้ลองสำรวจให้รอบๆห้องของเรานะคะ ว่ารอบๆห้องเราเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง
คุณครูสุชิราให้นักเรียนที่เพิ่งเริ่มเรียนในห้องเรียนนี้มาได้เพียง 5 วัน เดินสำรวจทำความคุ้นเคยกับห้องเรียนใหม่ของตน จากนั้นจึงให้นักเรียนเขียนสิ่งที่พบลงในกระดาษแล้วออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน
เจอกระจกที่แตกอยู่ข้างหลังอะค่ะ
ไหนลองโชว์ให้เพื่อนๆดูซิทายซิว่ากระจกบานนี้คือกระจกบานไหน
เหรียญสตางค์1 บาทที่มีขี้ฝุ่น เกาะอยู่
เจอลำโพงแตกครับ แล้วก็เจอรอยเท้าที่ฝาผนัง แล้วก็เจอรูที่พื้น
นักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหม การสำรวจห้องเนี่ยทำให้เรารู้จักสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวมากขึ้นถูกไหมคะมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นไหม ปลอดภัยใช่ไหมคะนี่เป็นความรู้สึกว่าเวลาที่เราได้สำรวจสิ่งรอบๆตัวเราได้มีความคุ้นเคยใช่ไหมเราก็จะเกิดความปลอดภัย ถูกไหมคะในการดำเนินชีวิตหรือว่าในเวลาที่เราเรียนนะเราก็จะรู้สึกปลอดภัยนั่นเอง เด็กเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเขาคุ้นเคยกับห้องเขารู้จักห้องมากขึ้นนะคะรู้จักว่าห้องเนี่ยมีอะไรตรงไหนยังไงมีอะไรบ้างแล้วก็ ตรงไหนมีรูมีช่องอะไรตรงไหนเป็นรอยแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มรู้จักห้องมากขึ้น
ตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยประมาณ 5 วันเราก็ไม่เคยเดินสำรวจห้องนี้เลย แล้ววันนี้พี่ๆได้ให้พวกหนูได้เดินสำรวจห้องนี้ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่เคยเห็น
สามารถรู้ถึงจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของห้องเรียนค่ะ ถ้าใช้กับตัวเองก็เพิ่มความสังเกตแก่ตัวค่ะ จากที่เราไม่รู้ก็เป็นรู้อะค่ะ
กิจกรรมที่ 2 เดี๋ยวเราจะลองมาทำแบบเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆนะครับ ชื่อกิจกรรมว่า วาดหน้านะครับ อันนี้ก็จะทำให้ขยับความคุ้นเคยสำหรับ นักเรียนที่เพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็ได้รู้จักกันเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยได้มากขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้เขาลองพูดคุยกันนะครับ กล้าที่จะ มี eye contact หรือว่าเปิดตัวเองเข้าหาเพื่อนมากขึ้นนะครับทีนี้ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะมีกระดาษสีดำนะครับ แผ่นสักประมาณเท่ากับกระดาษ A4 อย่างเงี้ยนะครับคนละอันนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้หันหน้าเข้าหากันในคู่ของเรา กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมวาดหน้าโดยมีกติกาเล็กน้อยว่าต้องขอให้วาดเป็น เส้นเดียวไม่ยกมือห้ามมองกระดาษโดยที่เวลาที่เราไม่มองเนี่ยเรามองอะไรขอให้เราเนี่ยมองไปที่หน้าเพื่อนหรือว่ามองไปที่ตาเพื่อนนะครับยากกว่านั้นอีกว่าในเวลาที่เราวาดไปด้วยก็ขอให้คุย เพื่อ คล้ายๆสัมภาษณ์ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนชอบทานอะไรมาจากโรงเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะให้คนที่เป็นคน ถามเนี่ย เป็นคนวาดไปด้วย นี้คนตอบก็สบายนิดหนึ่งนั่งตอบเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวจะให้สลับนะครับแต่ว่ารอบแรกเนี่ยคนถามจะต้องถามด้วยวาดด้วยจำด้วยเก็บข้อมูลไปด้วยนะครับ
อืม พี่ตุลเป็นคนจังหวัดไหนคะ
เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อ๋อแล้วก็เรียนจบที่ปราจีนบุรีป่ะคะ
จบป.6 ที่ปราจีนบุรีค่ะแล้วก็มาต่อม.1 ที่กรุงเทพค่ะที่ราชบุรีมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
มีโอ่งมั้งคะน่าสนใจ
ชิลงานอดิเรกนี่ทำอะไรครับ
อ๋อมีครับก็ปกติเล่นบาสบ้างครับ
อ๋อ
เย็นๆเล่นบาสกับนักเรียนเป็นบางวันนะครับพื้นที่โรงเรียนที่กว้างเนี่ยมันมีผลทำให้แบบเด็กหนีหรือไปแอบไปหลบทำอะไร
ก็มีครับเด็กก็จะไปลงไปแบบเตะฟุตบอลไปแอบเตะฟุตบอลเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ยอมขึ้นเรียนมาก
คือว่าวาดหน้าสิ่งสำคัญก็คือว่า พยายามที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้ยกหรือว่าไม่ให้ยกมือแล้วก็วาดเส้นเดียวให้จบได้ยังไงแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็ไม่ได้เป็นกติกาสำคัญเป็นเพียงแค่ว่าทำให้มีกิจกรรมที่ทำให้เราพูดคุยกันได้น่าสนใจขึ้นนะฮะ
อืม
คราวนี้เดี๋ยวลองมาคุยกันนิดนึงนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้าง
อย่างน้อยมันก็ดีกว่าแบบครูบอกอ่ะคุยกันแล้วจะคุยอะไรอะไรอย่างนี้มันจะแบบ
เออใช่
ก็อย่างน้อยก็มีกิจกรรมแบบแก้เขินกันไปบ้างอะไรอย่างนี้เหมือนกันว่าถ้าเป็นการแก้เขินไปก็
ใช่ใช่ใช่ อืม
เรื่องคุยกันไป
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันช่วยทำให้แสดงคือไม่ใช่เรื่องของความงดงามของภาพนะแต่ว่าภาพที่ออกมาสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าสนใจทุกภาพเลยเพราะว่ามันเป็นการมุมมอง ผ่านมือผ่านการทำงานของมือจากตัวเราเองเนาะของเพื่อนเนี่ยมันเป็นการ projection สิ่งที่เราเห็นนี้ออกมาเป็นภาพได้ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพสวยงามนะเป็นภาพเชิง abstract เป็นนามธรรมก็ได้
ตรงนี้นะครับเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเรานะครับฉะนั้นมีใครที่เริ่มรู้จักเพื่อนกันได้บ้างเล็กน้อยแล้วครับ ใครที่ยัง ไม่รู้จักเพื่อนครบทุกคนยกมือ แน่นอนนะครับเพราะเพิ่งจะเปิดเทอมวันแรกส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยรู้จักกับเพื่อนกันทุกคนนะครับวันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้พวกเราร่วมทำกันนะครับชื่อกิจกรรมวาดหน้ากติกาก็คือให้จับคู่กัน 2 คนนะครับกับเพื่อนที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อนคนหนึ่งจะเป็นผู้วาด หน้าเพื่อนโดยที่เพื่อนที่เป็นแบบจะคอยถาม คอยสัมภาษณ์เรา
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อฝ้าย มาจากโรงเรียนอะไร สมิสกวันชอบวาดรูปไหม วาดอยู่ งานอดิเรก งานอดิเรกก็น่าจะเล่นคอมเล่นคอม เออ
นักเรียนหมดเวลาครับนักเรียนวางเครื่องเขียนไว้วางเครื่องเขียนไว้นะครับนักเรียนแลกรูปกับเพื่อนครับแลกรูปกับเพื่อนเลย ดูซิรูปที่เพื่อนวาดหน้าเราเป็นยังไงมันใช่หน้าคนไหม ดูเหมือนหน้าเราไหม นักเรียนครับกิจกรรมวาดหน้านักเรียนสนุกไหม นักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้ เราได้ประโยชน์อะไรบ้างนอกจากความสนุก
ได้รู้จักเพื่อนใหม่
ได้เพื่อนใหม่
รู้จักเพื่อนมากขึ้นครับ
มีอย่างอื่นไหม
รู้ว่าเพื่อนชอบอะไรครับ
รู้ว่าเพื่อนชอบอะไรรู้ว่าเพื่อนอุปนิสัยอย่างไรนะครับตรงนี้นักเรียนเนี่ย เหมือนจะไม่เกรงแล้วจะเริ่มเป็นกันเองมากขึ้นเริ่มพูดคุยกันได้สะดวกใจขึ้นนะคือกิจกรรมนี้ค่อนข้าง มีประโยชน์เพราะว่าทำให้เหมือนเป็นสื่อกลางให้นักเรียนเนี่ยได้ ทำความรู้จักกันรวดเร็วขึ้น
ได้รู้จักเพื่อนและได้ เพื่อนอยู่ที่ไหนเพื่อนทำอะไรมั่ง
ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นเดิม
ตลกเลยมันไม่เหมือนเราเลยมันเหมือนตรงเดียวตรงฟัน
ทางด้านครูตุลลิยาก็ได้นำกิจกรรมการวาดภาพเหมือนนี้มาใช้เชื่อมความสัมพันธ์ของนักเรียนเช่นเดียวกัน
1 2 3เริ่มค่ะ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุด ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ พอใช้รถไหม
ไม่มีไปรถไฟฟ้า
มีแฟนยัง
แล้วชอบสีอะไรอ่ะ ชอบสีชมพูกับสีน้ำเงิน แล้วทำไมเอาสีเขียววาดรูปอ่ะ ก็ชอบสีเขียวมาอีกอ่ะ
ใส่แว่นมากี่ปีแล้วเนี่ย
3 ปี มีแฟนยัง
ยัง
เด็กๆทุกคนหมดเวลาแล้วค่ะวางมือเลยค่ะส่งให้เพื่อนเลยลูกส่งให้เพื่อน เพื่อนจะได้ไปดู นะเป็นไงบ้างลูกรู้สึกเป็นยังไงบ้างดูหน้าของตัวเองแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างคะลูก ประทับใจ ที่เราให้วาดรูปและสัมภาษณ์เพื่อนจุดประสงค์ของครูก็คือการที่อยากจะให้หนูเนี่ย เรียนรู้จากเพื่อนมีฝึกสมาธิใช่แล้วค่ะลูกแต่ว่าต้องการให้หนูเนี่ยเรียนรู้นะคะรู้จากเพื่อนพื้นฐานของเพื่อนนิดนึงหรือว่าเรานั่งคู่กับเขาเนี่ยตั้งแต่เรียนพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องนั่งคู่กับเขาอยู่กันนานใช่ไหมคะก็อยากจะให้รู้จักการทำความคุ้นเคยกันนะคะพอยของมันก็คงจะไม่ใช่รูปหรอกค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ หาข้อมูลของเพื่อนที่เขานั่งด้วยนะคะเรียนรู้กับเพื่อนของเราว่าเขามาจากไหนเป็นอะไรคือเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่เราจะต้องรู้จักเขาหรือว่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาต่อไปอะค่ะ
รู้สึกดีใจครับ ได้วาดรูปเพื่อนตลกดี
ก็สนุกครับ ได้รู้จักกันมากกว่าเดิม
ตอนนี้ก็มาถึงกิจกรรมที่3นะครับก็เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปอันสุดท้ายนะครับกิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมหาสมบัตินะครับซึ่งก็อาจจะเน้นเรื่องของการ ทำงานร่วมกันสร้างเรื่องความเป็นกลุ่มมากขึ้นนะก็เริ่มต้นจาก ผมมีกระดาษให้นะครับเหมือนเดิมก็คนละ1แผ่นนะครับ ถ้าพูดถึงคำว่า วัยรุ่น เราจะนึกถึงอะไร เสร็จแล้วคราวนี้ครับขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวผมจะขอให้เราสมมุติว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ยเป็นสมบัติล้ำค่าของเรานะครับขอให้พับให้เล็กที่สุดจะแบบไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดรูปแบบการพับนะครับต่อให้เป็นชิ้นเล็ก เท่าที่เราจะทำได้ขั้นตอนถัดไปครับค่อนข้างสำคัญนะฮะอยากให้คุณครูแต่ละท่านช่วยเอาสมบัติของเราครับไปซ่อน นะฮะไปซ่อนที่ไหนก็ได้แต่ขออย่างหนึ่งว่าขอข้อแม้ว่าไม่อยากให้เป็นห้องนี้นะครับขอให้ออกนอกห้องพร้อมแล้วเชิญครับ อันนี้ก็ไปซ่อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี้อันต่อถัดไปก็จะยากขึ้นเล็กน้อยนะครับท้าทายคุณครูมากขึ้นก็คือว่าเราจะทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับโดยที่เราจะไปค้นเอาสมบัติที่เราไปซ่อนไว้ของเราเองเนี่ยกลับคืนมานะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะไปหยิบมาเลยเนี่ยก็ดูจะง่ายไปก็จะให้จับมือกันนะครับเป็นวงกลมทั้ง4คนโดยที่มือทั้งสองข้างเนี่ยห้ามหลุดนะครับวิธีการก็คือว่าให้เราค่อยๆไปหาโดยที่นอกจากมือห้ามหลุดแล้ว ปากนี่ก็ห้ามพูดเลยนะครับห้ามขยับจะต้องหุบสนิทนะครับคราวนี้เราจะสื่อสารกันยังไงล่ะก็ขอให้ทำยังไงก็ได้ครับที่จะรู้เรื่องนะครับด้วยวิธีอื่นจะมองตาจะใช้ร่างกายจะทำยังไงก็ได้พอถึงจุดที่เราจะเอาสมบัติมาก็สามารถปล่อยมือได้แล้วก็หยิบมันมา แล้วก็จับมือกันค่อยๆหาชิ้นต่อไปจนครบ4คนครบ4คนเมื่อไหร่กลับมาที่ห้องเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยอันนี้ลองคลี่กระดาษออกมาอยากจะลองให้แชร์ให้เพื่อนฟังนิดนึงครับว่าความหมายของคำว่าวัยรุ่นในมุมมองของเราเนี่ยมัน เหมือนหรือแตกต่างจากเพื่อนๆยังไง
ก็เป็นวัยที่มีความรู้สึกว่าอยากรู้อยากลองไปซะทุกอย่าง นะคะต้องการการยอมรับจากคนรอบข้าง
เป็นครึ่งทางระหว่างคำว่าเด็กและคำว่าผู้ใหญ่
ว่าอยากรู้อยากลองอยากทำคิดต่างท้าทายอิสระ
ของตุลก็ จะเป็นรูปภาพค่ะ เหมือนกับว่าเขาเปิดออกมาเพื่อที่จะไป เผชิญโลกภายนอก
อยากจะ คล้ายๆกับ ชวนกันคุยว่าถ้าเราทำงานกับวัยรุ่นครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นวัยรุ่นมาเราก็ต้องมีลักษณะบางอย่างแบบเดียวเขานะบางทีเราเลยมาเราก็อาจจะลืมนะครับในความเป็นผู้ใหญ่จะมีกฎเกณฑ์มีความซับซ้อนมากกว่าถ้าเปิดพื้นที่เขาได้เรียนรู้ได้มีโอกาสในการค่อยๆเติบโตแล้วก็ประสบการณ์เหล่านี้ก็จะค่อยๆสอนเขาไปในทางที่ถูกต้องนะครับนี้ก็คิดว่าฝากไว้แต่ว่าจริงๆแล้วที่ให้สะท้อนคำว่าวัยรุ่นเนี่ยในความเป็นจริงเวลาที่คุณครูเอาไปทำอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นๆก็ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญตรงที่ว่าเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
คุณครูก่อกิจให้นักเรียนเขียนบรรยายถึงข้อดีและข้อเสีย สิ่งที่ไม่อยากให้เพื่อนทำกับตัวเรา สิ่งที่ชอบและเกลียดลงบนกระดาษ จากนั้นก็ให้พับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วให้นักเรียนนำไปซ่อนบริเวณนอกห้องเรียน
ตัวแทนแต่ละคนคนที่หนึ่งลุกไปก่อนไปซ่อนก่อนเลย จ้ะได้ ทีละคนทีละคนตกลงกันเองภายในกลุ่ม ทุกคนก็ออกกันไปซ่อนของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เราจะไปร่วมกันหาสมบัติ ยังไงก็แต่ละคนจะรู้ใช่ไหมครับว่าที่ซ่อนสมบัติของแต่ละคนอยู่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะให้แต่ละคน เป็นคนนำพาเพื่อนๆในกลุ่มไปหาสมบัติชิ้นนั้นกัน โดยกติกาหลักที่สำคัญเลยนะครับ ห้ามพูด ทุกคนลุก จับมือจับมือ
จากนั้นครูก่อกิจก็ให้ตัวแทนกลุ่มนำเสนอสิ่งที่เขียนลงกระดาษให้เพื่อนๆฟัง
ข้อดีของเราเป็นคนร่าเริงแจ่มใส
นิสัยที่ไม่ดีคือ 1 พูดมากครับ 2 ไม่ชอบอ่านหนังสือครับ
สิ่งที่ไม่อยากให้เพื่อนทำคือแกล้งครับ
สิ่งที่ฉันชอบก็คือ อ่านการ์ตูน
สิ่งที่ไม่ชอบคืองูหรือสัตว์ที่มีพิษต่างๆ
เราได้อะไรกันมาบ้างไหนลองบอกหน่อยสิ รู้จักเพื่อนได้แล้ว นิสัยเพื่อนดีมากครับแล้วอะไรอีก สิ่งที่เพื่อนชอบและไม่ชอบมีอีกไหม สิ่งที่เพื่อนกลัว มีความรู้จักกับเพื่อนมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนเป็นสมบัติ มันเป็นสิ่งของมีค่าถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทกับใครถ้าเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนเป็นมันก็จะทำให้เรา สนิทกับเพื่อนได้มากยิ่งขึ้นและสนิทกับเพื่อนได้ดียิ่งขึ้นแต่ผมก็เอามาประยุกต์ใช้ใหม่คือแทนที่ตอนนั้นจะเขียนถึงลักษณะของวัยรุ่นก็เปลี่ยนมาถึงอธิบายลักษณะของตัวเองเพราะว่ามองเห็นว่าไอกิจกรรมเนี่ยมันเป็นกิจกรรมเริ่มต้นของคาบแรกเป็นการพบปะกันของ เพื่อนใหม่เพราะฉะนั้นการที่แบบว่า เราน่าจะให้เด็กได้แสดงออกถึงลักษณะของส่วนตัวลักษณะนิสัยส่วนตัวพฤติกรรมบางอย่างส่วนตัวทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งอยากจะให้เพื่อนปฏิบัติตัวกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะแบบทำให้เด็กได้คุ้นเคยและคุ้นชินกับเพื่อนได้เร็วขึ้น
ก็ได้รู้ว่าเพื่อนของเราเขาชอบอะไรบ้างไม่ชอบอะไรบ้างค่ะถ้าเรารู้ว่าเพื่อนไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับเพื่อนค่ะ
เราได้รู้จักลักษณะนิสัยของเพื่อนแต่ละคนมากขึ้นนะคะ
ได้จับมือพาไปเดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้พูดได้อะไร
มันทำให้เรายังไง
มีความสนิทมากขึ้น
ซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันก็จะช่วยทำให้ดึงศักยภาพหรือว่าประสบการณ์มุมมองที่เขามีเนี่ยมาผสมผสานแล้วก็เกิด เป็นการเพิ่มพลังในการเรียนรู้มากขึ้นนะฮะ ก็เลยคิดว่ากิจกรรมการละลายพฤติกรรมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะพาไปสู่การเรียนรู้ในเชิงลึก สำหรับตัวเองแล้วก็เรียนรู้กับเพื่อนๆเขาได้มากขึ้นต่อไป